ฮัลโหล สวัสดีแฟนๆคลีโอทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Beauty Camp อีกหนึ่งปีนะคะ วันนี้แอบหนีงานมาเที่ยวที่ Beauty Camp จะบอกว่าของเยอะมาก ไม่มีใครมาดูเลย ก็ถ้าเข้ามาก็จะเห็นคือเครื่องสำอางเยอะมาก เห็นหน้าเอมนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จะให้ดูบรรยากาศในงานก่อน คนเยอะมากเลย ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย ไม่เป็นไร เราจะพูดไปเรื่อยๆ
คุณจะพูดคนเดียวไป เรื่อย
It's okay, it's okay มีแล้ว มีแล้วเออค่ะ
ๆแฟนคลับมายัง
กำลังมา น่าจะกำลังมา
ฉายาที่แฟนคลับเรียกเอมคืออะไร
เลยหลายอย่าง สวัสดีค่ะ มีคนสวัสดีแล้ว โอเค
นี
อยากดูอะไรเป็นพิเศษไหม
่
ตอนนี้เอ็มอยู่ที่
Station Blush
โอเค Station Blush นะคะ ก็จะมีโหหลายยี่ห้อ จะบอกว่าหลายยี่ห้อมาก
มามีช่วยถือกล้องได้ไหมเอมจะได้แบบเล่นตามสบาย
อ่ะให้ช่วยถือกล้องอ่ะโอเค
มีคนบอกว่า Hi เอม
Hi สวัสดีนะ
Hi เอม from นพรัตน์หญิง
โอเค อันนี้เราก็วันนี้เอ็มจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น
อันนี้กินไม่ได้
อ๋อเขาคิดไม่ได้ เป็นนักวิทยาศาสตร์
บาริสต้าด้วย
นักวิทยาศาสตร์มาลองให้ทุกๆคนดูว่า อันไหนที่มันเหมาะกับเรา
เอ
แล้วก็วันนี้มีคนอื่นๆมาด้วยดาราคนอื่นๆ
อ
แล้วก็มีบล็อกเกอร์ด้วย
เน่อ่ะ
ถ้าใครอยากจะดู station ไหนพิเศษ คอมเมนต์มานะคะ จะพาไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มาเต็มเลย Hi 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 เอม Hi สวัสดีเอมขาเอมขาเอมขามาเต็ม
ก็คือ ให้เห็นชุดด้วยให้เห็นชุดด้วย ให้เห็นชุดด้วย
อ่ะเห็นชุด
ก็คือจะเป็นชุด
มีแว่นเปล่ามีแว่นหรือเปล่า
ว่าไม่ได้หยิบแว่นมา
เอออยู่ต้องมีแว่นนะ
ชุดกาวนะคะ ก็จะเป็น scientist หน่อย
อ่า
อย่างแรกที่เราจะดูกันเนี่ย ถ้าคนผิวคล้ำเราจะเหมาะกับ เขาเรียกว่า blush สีอะไร เราอย่าไปแคร์ค่ะ
blush สีอะไรอ่ะ
เราอย่าไปแคร์
ไหนไหนไหนขอซูมแก้มซูมแก้ม
เราอย่าไปแคร์นะคะ อ่ะ ฮัลโหลชาชา say hi to the fans
เฮ้ยเฮโฮ
พี่ชาชากลับมาแล้วค่ะ
ชาชามีtips อะไรให้กับคนดูไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยมีคนบอกว่านักวิทยาศาสตร์หน้าเต็มเวอร์
นี่ไง อยู่ด้วยกันแล้วก็ อยู่ด้วยกันเละเทะเลย
ยืนอยู่ด้วยกันเบา
มีบางอย่างยี่ห้ออย่างเงี้ยเราก็เคยใช้มาเราเคยใช้เอง
ทุกอา
แล้วก็
อืม
วันนี้จะขโมยไปกลับบ้านเลย
ๆใส่กระเป๋า
<laughs> ขโมยเขาต้องห้ามพูด
อะไร
อันนี้
ทุกทีเราใช้แบบเฉดสีไหนคะเอม
เชดสีไหนเอ็มชอบเป็นส้มๆมากกว่าส้มๆนี่ชอบอะไรชมพูป่ะหรือว่าไง
ไม่ทา
ไม่รู้
เราชอบแบบ
ธรรมชาติไหม
หรอไม่ชอบไม่ชอบเราคือถ้าธรรมชาติอะเข้ากล้องมันไม่เห็น
ไม่ชอบธรรมชาติชอบไม่ธรรมชาติ อ่า
เรารู้สึกมันต้องมีความแบบเข้มแล้วก็ส้มนิดนึง
ให้มันชัด
ให้มันชัดแต่ถ้าบางวันที่แบบเขาเรียกว่าคิ้วๆธรรมดาก็เป็นสีชมพู
อ่า คิ้วๆก็มาอย่างนี้ไหมชมพู
คิ้วๆก็มา
คือผิวแทนยังไงก็ทาสีไหนก็ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ไหม
เราต้องมั่นใจค่ะ
เอม
ไม่ว่าจะขาวแทนหรือสีไหนเรา happy เรามั่นใจกับสีไหนก็เลือกเลย
so cute
อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู
น่ารัก
เห็นบุคลิกห้าวๆอย่างนี้ เธอชอบแต่งหน้ามากที่สุด
ใช่ชอบสีชมพูด้วยประเด็นแล้ววันนี้ธีมเป็นชมพูแล้วก็มีแจ็คเก็ตสีชมพูอันนี้คือชมพูแล้วเหรอ
ในสามโลก ซูมแจ็คเก็ตค่ะซูมแจ็คเก็ต
ชมพูสุดในตู้แล้วเนี่ย
อันนี้ชมพูสุดในตู้แล้วนะ
แพ้แพ้เอมแพ้เอม
เราจะไปที่ไหนต่อ
จริงๆ อ๋ออีกแป๊บหนึ่งไลฟ์อยู่ แป๊บนึงอ่ะ อ๋ออ่ะ
ชาชาพาเที่ยวก่อน เดี๋ยวเอ็มกลับมา
เดี๋ยวเอมต้องไปสัมภาษณ์อ่ะฟังชาชาแฟนๆรออยู่ก่อนนะคะ
ไปดูสัมภาษณ์กันไป
เดี๋ยวเอมสัมภาษณ์เสร็จจะกลับมาอ่ะ
เฮ้ ชาชา
ชาชาพาไปเดินเล่นต่อค่ะ ทาเล็บทาเล็บก็ทาเล็บได้
ทาเล็บค่ะมาทาเล็บกัน
<laughs>
สาวๆอย่างเรา
ตอนนี้ ผิวแทนแค่ไหนก็รักมีคนบอก โอ้โหแฟนคลับเอมเหนียวแน่นจริงๆแล้วดูมือเธอก่อนตอนนี้
ทาอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวดูแลแฟนคลับเอมให้แป๊บนึง
เมาส์เอมดีกว่าเมาส์เอม
เอมเหรอรู้จักเอมตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
เด็กขนาดไหนคะแค่ขี้มูกด้วยกัน
เด็กแบบเด็กมากแบบว่า
แล้วตอนเด็กเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดอ่ะไม่รู้จักตั้งแต่เกิดหรอกแต่ว่าเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs>
นี่
เราอยู่ที่ station เล็บนะคะ อันนี้ของ Golden Rose
จะทาเล็บ ให้ดูนี่คือการทาเล็บ
อ่ะ
เออ
เออเรียบอยู่เอ้ยสีนี้สวยว่ะ
เออ
นี่ของ Golden Rose นะคะ
เลอะด้วยครับ แม่ Golden Rose เฮ้ยสวย
Color Expert เออเออเข้าเข้าค่ะ เข้าเข้า
มางานเขาเราก็ต้องทาให้คุ้ม
<laughs>
ทาอีก
ลองอีกก็ได้หมายถึงหลาย ๆ สีไง ฝากพี่ชาชาเปิดเพลงเอมด้วยนะคะ กิกิจากแฟนคลับเอม
โอ้ยคนขอมาเยอะมากทุกเช้าพี่เปิด
ชื่อเพลงว่าอะไรนะกับน้ำอ่ะ
เอ อเอาที่สบายใจเอ็มน้ำ
เออ เออเออ
ตลอดตลอดทั้งวันทั้งคืน
คนเขาฟินกันมากเลยนะ MV นี้
คนเขาเลยนะ
เมาส์เลยค่ะชอบเขาบอกเมาส์เลยค่ะชอบ
ฟินเหรอ อยากรู้เรื่องอะไรถามมาดิ
อยากรู้เรื่องอะไรเม้นต์มาเลย อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเอมนี่เราสามารถเผาได้ จริงๆแล้วก็มีทุกคนที่แบบรู้จักเอมเยอะมากเลย
อันนี้คือแฟนคลับเอ็มเหรอ
ใช่แฟนคลับเอม
ฮัลโหล
เขาบอกว่าเมาส์เลยค่ะชอบ
มาแล้ว I'm back I'm back จากดู
อ่ะ
station ไหนเดี๋ยวพาไป
พี่ชาเป๊ะๆที่นี่งานอะไรงานอะไรคะงาน
มา ที่นี่คือเป็น
Clio Beauty Camp
Clio Beauty Camp นะคะก็มีเครื่องสำอางหลากหลายให้กับสาวๆ
อ่า
ได้มาลองกันให้มา experiment กันค่ะ
อืม ดูมัน
ตามมาเลย
ไม่สนใจ วีรกรรมวัยเด็กของเอมอ่ะเอมเมาส์ตัวเองไหม
เรารู้จักกันมากี่ปีแล้วนะ you
น่าจะตั้งแต่แบบ
since you were
10 ขวบเลยว่า11
yeah you were really little
โอ๊ยเปิดไม่ออก รู้จักกันได้ยังไงคะ
เต้นด้วยกัน
เต้นเต้น
เรียนเต้นแล้วก็เรียนร้องเพลงด้วยกันปะร้องเพลงหรือเต้น
เอมเรียนมีฟ้าปะ
ไม่ไม่ไม่เต้นกับคุณนกค่ะ
อ๋อ
คุณนก
เธอ
คุณนก
you ร้องเพลงสูงใช่ป่ะ
นี่เขาก็สายศิลปินกันนะคะ
yes
ชาชาวงซิกแซกนะคะ
โอ
เออใช่
้
ใช่นี่เขาเป็น
แต่ก่อนนี้ทำผมทรงอะไรนะคะ ทรงแบบ
ห้าจุก
แซก
<laughs> พี่เอมแนะนำสาวๆหน่อย เอมเป็นหนุ่มไม่ใช่หรอฮ่า <laughs> ยากแล้ว ตอนนี้มีคนดู102วิวนะคะ
โอเค
น้องเอมลองอะไรต่อดีคะ
มาถึง station ตรงนี้นะคะ แน่นอนว่า
อันนี้ผลงานชาชานะคะ ทำไมสาวๆที่เราฮะ โอ้โห
อันนี้ไปเอาอายไลเนอร์เขียนมา
เขียนลายเซ็นนะนางก็มีความ art ไปอีก
โอ้อันนี้อลังมากเอ็ม
อะไรอะ
อ่ะ มาถึงลิปสติกกันบ้างดีกว่าค่ะ
ลิปสติก
ส่วนใหญ่แล้วใช้สีไหนคะ
จริงเหรอ เออแกใช้สีไหนลิปสติกอะ
เราเหรอเราใช้แบบ
มันใช้ lip balm เว้ย
ลิปมัน เราใช้ลิปมันเปลี่ยนสี
ทำไมอะ
เพราะว่าเราไม่ทาลิปสติกจริงปะเนี่ย
เอาแล้วได้คู่จิ้นใหม่แล้วเอ็มชาชา
เราว่ามัน
ทำไมอะ
แบบว่ามันอาจเกิน
ใช่ no
<laughs>
ใช่
จะบ้าเหรอสีนี้แทบไม่ออกสีเลย
สีเนี่ยคือสีเขาเรียกว่าใกล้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 ๆนูนแล้วนะเนี่ย
no นี่เราใช้แบบนี้แบบนี้ได้แบบนี้ได้ เออไม่ใช่
อะไรอีกอะ
ใช้แบบนี้เออเราใช้แบบนี้แล้วมันเปลี่ยนสีไง
อ่ะ
แบบนี้เขาไม่เรียกว่าลิปสติกค่ะใช่เขาเรียกว่าลิปมันค่ะ
โทษครับ
อันนี้เปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
อย่างนี้ก็ดีคือตอนนี้เล็บต้องแบบเกรงอ่ะ
ใครให้ทา
ไม่รู้
และคือ
งอ
What is this?
อันนี้คือ Maybelline something อ่ะ อ๋อ มันเป็นแบบ
โอ้
balm
อ่ะเหมาะกับ
baby lip
you ลอง
เออไอไม่ค่อยออกแบบเนี้ยโอเค
พี่เอมต้องทาแล้วเอาไปจุบชาชาค่ะ
โอ้จิ้นกันไปอีก
แล้วมีคนถามว่าพี่เอมพี่น้ำไปไหน
ไม่ทราบค่ะ วันนี้วันหยุดวันพักผ่อน
วันนี้ยังไม่ได้คุยกัน
วันนี้วันพักผ่อน
เออ วันนี้แบบ
เดี๋ยวมาแทนวันหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าแบบ
วันนี้ไม่ทราบ
ข้าวพอกันก็ไม่รู้จะจิ้นยังไงเหมือนกัน
ข้าวกับห้าว กลัว
นี่ นี่
สีนี้
อันนี้ dark มากเลยอ่ะ เราว่าเราไปล้าง
เอมีลิปสติกที่บ้านกี่แท่ง
โอ้โห เยอะ เพราะว่าเราทำงานทุกวันเราก็จะต้องเปลี่ยน โทนสี แล้วอยู่ไปทำงานยูสทาเนี่ยเหรอ
ใช่
What?
<laughs> ใช่
ทาคืออะไรทาสีธรรมชาติของตัวเอง
เออแต่ยกเว้นนะแบบถ้าเขาแบบต้องการสีของเขา
เนี่ยดูดิ
เอ้ยมันเป็น
สีนั้นโหดมากเลย
นี่อะไรเนี่ย
แบบ
ที่ล้างเล็บไงโอ
ใช่อยู่แบบไม่ต้องแบบ
้ ดีงามแต่ว่าชาติ
Really?
พี่เบบี้ออนของเรา
หน้านี่คือ ขายของอะไรไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ สัมภาษณ์พี่เบบี้ออนเป็นนี้เป็นไงบ้างคะตอนนี้ลองได้ถึงไหนแล้ว
มือดูเนียนมาก
อันนี้พี่น้องจุฬากันนะ
ไม่ใช่อยากรู้
นี่ไอทำให้ดู
มีอะไรแนะนำคนดูไหมคะ
กำลังแบบ
งงชีวิตอยู่เยอะมากมายเออคือมันเยอะไปทุกคนมันแบบว่า
ตอนนี้เยอะมากเต็มไปหมดเลย
ดีมากเลยนะดูดิเยอะจนไม่รู้ว่าไง
เอาไงกับชีวิตด
อันนี้ซื้อได้ที่ไหนคะพี่
ี อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ
ดีงาม
เดี๋ยวบอกหลังไมค์แล้วกันค่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค
<laughs> พี่เอมี NMD กี่คู่คะ
โอ้ย เอเวนดีหรอก็
นี่อ่ะซูมให้ดูอ่ะวันนี้นางใส่อะไรมา
วันคือจะบอกว่าพอคนเห็นเราชอบก็ซื้อมาให้อะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ซื้อเองทุกคู่หรอกโย
นี่
อันนี้ก็ดีนะชาใช่
ทำไมขนมันฟูอย่างนั้นล่ะ
หมาหรือลิปสติกวะ
เออ
ได้ปะอันนี้ได้อยู่ปะ
เหมือน ได้เหมือนแบบโดนต่อยช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะ
ว่า
ต่อยมันต้องม่วงนี่
นิ้วมือค่ะมือนี่ไปดูนู้นดีกว่าตามมา
นี่ไงคนวางมั่ว
อ่าย้าย
ตามพี่เอ็มไปนะ
ผมก็มีนะ
อ่ะลองค่ะลองโอ้โห
เฮ้ยอย่างนี้
นี่มันบาซูก้าหรือไดเป่าผม
อย่างเงี้ยมันไว้แบบอย่างนี้ขึ้นมาไง
อย่างนี้เหรอ
ใช่แบบว่าเหมือนลมมันจะแบบออกไม่เยอะมากแต่ก็เยอะเหมือนกัน
นี
แต่ก็เยอะเหมือนกัน่นะ
อยากให้มีรายการเปิดตู้รองเท้าพี่เอมค่ะเอมไปทำในไลฟ์ตัวเองนะ
เปิดแปรงสีฟันพี่เอ็มก่อนไหมเต็มเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เนาะ แล้วก็เดินเล่นกันไปนะคะ
อันนี้แบบ เรียกว่าอะไรนะยู
เซรั่มเหรอ No ครีมกันแดด
No, this is sunblock.
No, this one is like
อ๋อ มันเป็นน้ำแร่ mist
น้ำแร่ เฮ้ยตามไม่ถึง
วันนี้นะคะชาชาก็จะเป็นหนูทดลอง
นี่
เฮ้ยหน้าฉ่ำมอเกาหลีขึ้นมาเลยอ่ะ
เป็นไง
เกลียด
How do you feel?
I feel wet.
Fresh?
I feel wet.
<laughs> That sounds so wrong.
That doesn't sound right. <laughs> That doesn't sound right.
That sounds so wrong.
Yeah, sounds wrong.
หน้าสดชื่น
เดี๋ยวนะ เอาดีๆนะเว้ยแก
เอมใช้เวลาแต่งหน้าทุกวันกี่นาทีคะก่อนออกไปทำงาน
I feel wet too.
เห็นไหม
เอม
ก่อนทำงานนะคะ คือจะบอกว่าต้องเผื่อเวลามัน2
ค่ะ
ชั่วโมงทั้งอาบน้ำโอ๊ยโทษ
เขาบอกอันนี้ดี
เอ้ย
ค่ะ
อะไรอ่ะ
คนบอกว่าอาบน้ำ
อ๋อ
อาบน้ำทำผม2 ชั่วโมง
นี่2 ชั่วโมง
แต่งหน้าก็ประมาณชั่วโมงนิดๆแต่งหน้า
มีคนบอกสงสารชาชา
ชาชานะเผื่อเวลาประมาณตื่นมาครึ่งชั่วโมงพอ แต่งหน้า3 นาที
ไม่อาบน้ำ
อันนี้เหรอที่เขาบอกว่าดี
ใช่ แต่เราใช้เนเวีย
เออเหมือนกัน sunscreen เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่อยู่ในเมืองสำหรับเด็กวัยรุ่น
เอ อ แนะนำซิเราไม่ได้ทาอะไรเลยเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ย
คือเราเป็นคนไม่ทาเพราะเรา I cannot get darker
โอ้โห
บ้าผิวนี้ดีแล้วแทนดีแล้ว
คือเรารู้สึกว่าผิวเราอะ ถึงจะดักแต่ตากแดด <laughs> ยังไงมันก็ได้แค่นี้อะ มันแบบไม่ dark กว่านั้นเราก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ว่าคนอื่นๆนะคะ ที่มีผิวขาวควรจะใช้ sunscreen
โอเคลองค่ะลองกับชาชาค่ะ อีชาโดนทั้งตัว ทำไมผมเหนียววะน่ะ วันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมผมมันเหนียวเหนียวอ่ะ
แก
อะไร
เฮ้ยออกอ่ะ
เขย่าอ่ะปะ
ไม่ใช่ออกมาแบบพูดนะ
มีคนบอกชาชาน่ารักพี่เอมสวยอ่ะ
ไม่ออกค่ะเปลี่ยนค่ะ
ไม่ออกค่ะเปลี่ยนขวดค่ะ
นี่อ่ะ
ยังไม่แกะเลยนี้ แกะได้นะแกะได้ เราสามารถลองได้หมดเลย
นี่ไงแกะให้หมดเลย
อ่า
ยาว
เฮ้ย
อะไร
ทำไมมันดูเขียวๆวะ หรือเป็นเพราะ
อ้าวหรือว่าคือไอเนี้ยที่จะทำตัวขาวอ่ะ
ไม่ใช่
BB ครีม
เออ พี่ชาชาอายุเท่าไหร่คะ
No เท่ากัน
เท่ากัน
เท่าว่า
50 24เท่ากัน
24
เรายังไม่ 24 เลย
24เท่ากัน
ใกล้แล้ว 92 เออ รู้จริงว่ะ
เอ็มเกิดเดือนอะไรคะ
กันยาค่ะ
แก
อ๋อ
กุมภา
เราเดือนกันเดียวกันเลย
วันที่
27อยู่อ่ะ
2 ว้า
เอ้ย
ยแก
ยูเรียนโทก็สรุป
แก
จบแล้ว รับเดือนหน้าแล้วไปด้วยนะ รับเดือนหน้าแล้วไปด้วยนะแฟนคลับเอมนะ
แฟนคลับเอ็มไปงานรับปริญญาชาชาด้วยนะคะ
เออเนียนนะ
เฮ้ย
เนียนอยู่นะเนี่ย
เราไปเพราะว่าน้องเรารับเหมือนกันเว้ย
อันนี้ค่ะคุณผู้ชม
เออ
ทากันแดดไปแล้ว
ตุลา
ไหนคือขนวะไม่มีขนเลย
เออมัน
ไม่มีขน
ขอเนาะ
ไม่ได้ถอดเราไปทำเลเซอร์
แม่คนผิวเนียนอะ
เลเซอร์ขนไปอีก
อย่างนี้มันต้องห้ามโดนแดดใช่ป่ะเลเซอร์
ถอดขนเหมือนไก่เลยอะโดน
โดนแดดได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น sunscreen หรอ หรือว่าเป็น
ไม่ใช่อันนี้เป็น
เซรั่ม
ใช่เซรั่มกับ oil
อยากเอากลับบ้านมากเลยจริงๆบอก
นี่ค่ะ เราต้องเอาขวดแพงๆไว้ก่อน ลาแม
คนแพงๆหรอ มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่าล่ะ
มันดูมีแบบเทคโนโลยีเนาะ
นี่ ลองไงเอาปะ
นี่ อ่ะ
ลองดิ
ลองลองลองอ่ะออกไปแปะไว้
ฮะ
เยอะมากเอม
ดีต้องลองเยอะ
เราต้องทาคอนะคอเหี่ยว
ของดี
คอเหี่ยว
เราอยากจะล้างหน้าแล้วก็มา
แต่งหน้าใหม่ได้ที่นี่นะ
หน้าใหม่
แล้วถ้าเป็น makeup item ที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าให้เลือกแค่อย่างเดียว หมายถึงส่วนอื่นล้นเลยนะ
อายไลเนอร์
เราเขียนไม่เป็นเลยนะ
อายไลเนอร์
อายไลเนอร์
เราเขียนอะไรไม่เป็นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมัน
เดี๋ยวเราไปเขียนให้ห้องนู้นปะ
โอ๊ย
แล้วชาสิ่งที่ห้ามขาดเลยคืออะไร
มันไม่แต่งหน้าไงประเด็นแล้วอ่ะ
คิ้วมันก็มีอ่ะ
อะคิ้วก็ได้คิ้วคิ้วคิ้ว
โอเค
เราแบบถ้าเราไม่แต่งหน้าเราจะทาอายไลเนอร์อย่างเดียวก็
คอนซีลเลอร์
อืม
เราทำอะไรกันอยู่วะ
ให้มันเข้าผิวไง
<laughs>
เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างไหน
เฮ้ยมันดูแบบจับแล้วมันแบบเนียนอะคิดเองปะแต่ว่ามันดูจับแล้วนุ่มอะ
จริงๆจริงๆจริงๆจับดิ ข้างนี้แบบแห้งอ่ะ
เอ้ามันไม่ได้ทานี่
ไหวไหมวะ
ไหวไหมแต่มันแบบดูนุ่มอยู่นะ
อันนี้ก็ดูน่าสนใจนะยูดูดิ
ซูวาซูฮู
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ซูวาซูใช่
ซัวซูเออ
ตอนนี้เราแบบนิ่มไปหมดทั้งมือ
มีคนถามว่าพี่เอมเล่นโปเกมอนยัง
อ่ะ
โปเกมอนยัง
โหลดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เล่น เปลี่ยนสองข้าง
นี่นางลองทุกอย่างจริง
เอากลับบ้านด้วยบอกเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แนะนำ beauty tips
เออ เดี๋ยวเราจะต้อง move on แล้ว อ่ะ wrap up ให้
ใช่
Move
wrap up
เอม
on
เอมคุยกับแฟน
ฮัลโหล Hey guys พวกเราต้องไปแล้วเนาะใช่ป่ะ จะไปเขาเรียกว่า beauty tips บ๊ายบาย พี่อาชาอยู่เท่าพี่เอ็มนะคะ 24 บ๊ายบาย